สวัสดีครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ณ บริเวณนี้คือหน้าวัด จุฬามณีนะครับ เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ วัดจุฬามณี ตำบลบ้านกลุ่มครับ อำเภอบางบาลครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ จุดนี้เป็นจุด สามแยกแม่น้ำนะครับ หน้าวัดจุฬามณีนะครับ ก็ขออนุญาต เล่าเรื่องถึงสามแยกแม่น้ำนี่ครับ ขวามือนะครับที่เป็นทาง เลี้ยวเว้าเข้าไปนะครับ เป็นปัจจุบันเรียกว่าคลองบางบาลนะครับ ส่วนทางที่ตรงไปเนี่ยนะครับ เลาะวัดตรงไปนะครับ ก็เรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาสายใหม่นะครับ ส่วนคลองบางบาลนั้นเดิมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่า แต่คำว่าสายใหม่เนี่ยครับ มันก็ไม่ใช่ใหม่ ในปัจจุบันครับ เป็นร้อยปีนะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตัดตรงไปใหม่นะครับ เป็นระยะเวลาเป็นร้อยปี อันนี้จากคำบอกเล่านะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้นแม่น้ำเจ้าพระยา พอไหลตรงมาจากเหนือนะครับ ไหลตรงลงมา ถึงบริเวณหน้าวัดจุฬามณีนะครับ ก็จะเลี้ยวขวา ผ่ากลางระหว่างตำบลบางชะนีนะครับ อยู่ขวามือตำบลไทรน้อย อยู่ซ้ายมือนะครับ ก็จะผ่านตำบลบางบานนะครับตำบลวัดยม ตำบลสะพานไทยตำบลมหาพรามนะครับ ลึกเลื่อยเข้าไปในในอำเภอบางบาลนะครับ แต่จากที่ได้เล่าให้ท่านฟังว่าประมาณร้อยปีที่ผ่านมานะครับ คงจะมีสักปีหนึ่งที่น้ำมากพิเศษนะครับ จากการที่เคยเลี้ยวขวาก็ทะลุตรงไปเลยนะครับ ตอนนี้เมื่อทางตรงเกิดขึ้นใหม่ นานวันเข้านานปีเข้านะครับ ทางตรงน้ำไหลแรงกว่า ตรงกว่าน้ำไปมากกว่า ทางที่เป็นทางเลี้ยวขวาเนี่ยเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเดิม ก็เกิดตื้นเขินนะครับ แคบลง จนกลายเป็นว่าปัจจุบันเรียกว่า คลองบางบาลนะครับ ซึ่งแต่เดิมก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาสายหลัก แต่จากการที่แม่น้ำเปลี่ยนทิศทางครับ ตอนนี้หลักฐานนี้ก็มีจากคำบอกเล่าครับ แล้วก็จะมีเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ที่กล่าวถึงว่า จระเข้เถนกวาดนะครับ ว่ายน้ำจากเหนือนะครับ ผ่านตำบล บ้านกลุ่มบางบานหัวสะพานกบเจ้านะครับ อันนี้ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษร ตรงกันกับคำบอกเล่านะครับ เรื่องของแม่น้ำเจ้าพระยาตรงสามแยกวัดจุฬามณีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเล่าให้ฟังเป็นของแถมนะเผื่อบางท่านยังไม่รู้เรื่องนี้ ส่วนท่านที่รู้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ฟื้นฟูความหลังกันนะครับ นี่มาถึงเรื่องของระดับน้ำในวันนี้นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ระดับน้ำก็ขยับขึ้นมาประมาณหกเซนติเมตรนะครับ แต่ในช่วงกลางวันของวันนี้เนี่ย ระดับน้ำทรงตัวนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ อยู่คงที่ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็ความเดือดร้อนยังเท่าเดิมอยู่นะครับ แต่จากคำบอกเล่าเตือนภัยนะครับ ก็บอกว่าให้ระวังนะครับ ว่าเฝ้าระวังวันที่เก้าถึงสิบห้าตุลาคมนะครับ จะเพิ่มระดับการปล่อยน้ำนะครับ เป็นระดับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ก็แจ้งเตือนอีกแล้วครับพี่น้อง ผมก็สงสารชาวบ้านครับ สงสารยังไงครับ พืชผักสวนครัวกล้วยเนี่ย ตายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พอจะสงบได้ ก็ต้องมาเสียเงินนะครับ เสียแรง เสียเวลานะครับ ยกของเตรียมหนีน้ำระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ที่แจ้งเตือนมาอีกแล้วครับ บางท่านนั้นต้องเสียเงินไปเช่านั่งร้านมานะครับ บางท่านก็ต้องให้ลูกหยุดงานนะครับ มาช่วยเก็บของ ก็มีคำเตือนมาอย่างนี้นะครับ จะนิ่งนอนใจได้อย่างไร ก็ถือว่าสรุปภัยน้ำท่วมปีนี้นะครับ ณ วันนี้วันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ภัยยังไม่สิ้นสุดครับ ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไป ต้องเสียแรงครับ เสียทรัพย์ เสียเวลาครับผม ก็ขอรายงานให้ทราบเพียงเท่านี้ก่อนครับวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับผม